กับ tall คุณจะบอกอะไรให้นะ นักเรียนครับคำว่า high กับ tall นะครับ ต่างกันนะคำว่า high จะไปใช้ในกรณีสูงแบบสูง พวกตึกพวกสิ่งของที่สูงสูงนะครับ ส่วนคำว่า tall ส่วนใหญ่นะครับ จะใช้กับคนแล้วก็สัตว์พวกสิ่งมีชีวิตนะครับ จะใช้คำว่า tall แล้วถ้าใช้กับพวกตึกสูงภูเขาอะไรเงี้ยเขาจะใช้คำว่า high นะครับที่แปลว่าสูงเหมือนกันนะครับ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะงั้นตรงนี้ปรับเป็นคำว่า high นะครับ มันมีภูเขาสูง and when W เล็กอ๋อนิดนึงนักเรียน และตอนที่ใช่ไหมตรงนี้ถ้าเป็นคนไทยนะครับ เราจะติดนิสัยและตอนที่นะครับ the mist appear and the mist appear is so beautiful นะครับ and when เวลาเราอยู่ในประโยคนะครับ เราจะต้องใช้ตัวพิมพ์เล็กนะครับ and when the mist พิมพ์เล็กหมดนะ และตอนที่หมอกนะครับ appear มันปรากฏขึ้นอ่ะทบทวน ตรงนี้มีคะแนน the mist appear ปรากฏขึ้น ตรงนี้เป็นกริยาช่องหนึ่งถูกป่ะเรากำลังพูดถึงสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน เมื่อหมอกในปัจจุบัน เมื่อหมอกมันปรากฏขึ้นนะครับ ในปัจจุบันนะ มันปรากฏขึ้น เขาใช้กริยาช่องหนึ่ง แต่คำว่าหมอกเนี่ยเป็นเอกพจน์ครับ นักเรียนครับ เมื่อกริยาช่องหนึ่งเจอประธานที่เป็นเอกพจน์กริยาช่องหนึ่งต้องทำยังไงครับ ใครบอกได้ กดปุ่มยกมือครับ มีคะแนน ทบทวนนะ เมื่อกริยาช่องหนึ่งเจอประธานที่เป็นเอกพจน์กริยาช่องหนึ่งต้องทำยังไงครับ ใครตอบได้กดปุ่มยกมือเกียจำไว้นะนักเรียนกริยาช่องหนึ่งอาชดาอยู่ไหมครับฮัลโหลชดาชดาสูญหายชดาสูญหายถ้าเน็ตไม่ดีนะครับทักมาด้วยนะครับ หรือไม่หรือยังไงนะครับ ทักมาด้วยนะครับ อันนี้สูญหายนะ ถ้ามาแล้วบอกด้วยตอบด้วยนะครับ ต่อไปของคนอื่นดีกว่าเอาเป็นคนนี้ปุณนิสาอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
ปุณนิสาครับ เอาตามความเข้าใจนะปุณนิสากริยาช่องหนึ่ง
ค่ะ
กริยาช่องหนึ่งพูดถึงปัจจุบันถูกไหมทีนี้กริยาช่องสองพูดถึงถ้าเราพูดถึงเวลาในอดีตเราใช้กริยาช่องที่เท่าไหร่ครับหนึ่งหรือสอง
สองค่ะ
สองถ้าเราพูดถึงปัจจุบันเราใช้กริยาช่องที่เท่าไหร่ครับหนึ่งหรือสอง
หนึ่งค่ะ
ทีนี้มาดูตัวหลักมันนะครับมาดูตัวหลักนะครับคุณนิสาครับ เมื่อกริยาช่องหนึ่งมันมีกฎอยู่นะแล้วเป็นอย่างนี้ทุกบทความทุกประโยคที่มีกริยาช่องหนึ่งด้วยกริยาช่องหนึ่งมีกฎว่าเมื่อกริยาช่องหนึ่งเจอประธานเอกพจน์เมื่อกริยาช่องหนึ่งเจอประธานเอกพจน์กริยาช่องหนึ่งต้องทำยังไงครับ
เติม s เหรอคะ
เอาไปเลยหนึ่งชื่นชมปุณนิสาเติม s ถูกต้อง เมื่อกริยาช่องหนึ่งนะครับปุณนิสารับไปหนึ่งชื่นชมหนึ่งคะแนนเมื่อกริยาช่องหนึ่งนะครับเก่งมาก thank you เมื่อกริยาช่องหนึ่งนะครับ เจอประธานเอกพจน์ประธานเอกพจน์คือประธานที่มีอยู่หนึ่งชิ้นหนึ่งอย่างหนึ่งคนอ่ะภาษาอังกฤษดูง่ายๆประธานที่ไม่มี s อ่ะเมื่อกริยาช่องหนึ่งเจอประธานเอกพจน์กริยาช่องหนึ่งต้องเติม s ด้วยนะครับตรงนี้ต้องเติม s นะเจ้าของบทความถ้าใครตอนนี้ครูให้ผ่านนะแต่ถ้าเกิดจะปรับมาแล้วได้ต้องการได้คะแนนเพิ่มจะไปเติมมานะครับแล้วพิมพ์มาใหม่นะครับ the mist เนี่ยเติม s ด้วยนะครับ when the mist appears ตัว a เล็กนะ เมื่อหมอกปรากฏขึ้นนะครับใส่จุดหน่อยมันจบแล้วตรงนี้เพื่อนใส่จุดแล้วแหละ it's so beautiful ตรงนี้ตกอะไรรู้ไหม ตรงนี้ตอบอะไรรู้ไหมอะไรหายไปรู้ไหม
สวยงาม
มันสวยมากใช่ไหมแต่นักเรียนรู้ไหม ใครบอกครูได้ตรงนี้ครูให้คะแนนนะครูถามว่า ประโยคในภาษาอังกฤษประกอบด้วยอะไรบ้างครับ การจะเป็นประโยคได้ต้องมีอะไรต้องมีอะไรบ้าง
ประธานกริยา
ตอบได้ ออนสินตอบได้ละครูให้เลยแล้วกัน ต้องประกอบด้วยประธานกริยานะครับ ส่วนกรรมจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ ย้อนไปดูสิ it แปลว่ามันเป็นประธานแล้วนะ แต่ว่า beautiful สวยไม่ใช่กริยากริยาคือการกระทำไง คำว่าสวยมันไม่ใช่กริยา มันกระทำไม่ได้ไหนลองทำท่าลองกระทำสวยดูนี่ลองกระทำสวยดูสิทำไม่ได้ ดังนั้นประโยคนี้ไม่มีกริยาทีนักเรียนครับฟังครูนะ ประโยคที่ใช้บอกลักษณะเนี่ยอันนี้บอกลักษณะเนี่ยมีลักษณะสวยไงประโยคที่ใช้บอกลักษณะส่วนใหญ่ ไม่มีกริยา ดังนั้นทำไงครับ ประโยคใดก็ตามที่ไม่มีกริยา ให้เอา is am are เข้ามาช่วย ตรงนี้ก็เลยเติม is it is so beautiful นะครับ เพราะประโยคนึงจะประกอบด้วยประธานกริยาถูกไหม ประโยคที่ไม่มีกริยา มันไม่เป็นประโยคที่ ตรงเนี้ย มันสวยมาก ใช่ตามภาษาไทยมันจบแล้ว มันก็ it so beautiful ก็สวยมาก แต่คำว่ามันสวยมากไม่มีไม่มันไม่มีกริยาในประโยค ในภาษาอังกฤษบอกว่ามันยังไม่จบ มันไม่เป็นประโยคที่ ทำไงครับ ประโยคใดก็ตามที่ไม่มีกริยา ให้เอา is am are เข้ามาช่วยให้เป็นกริยาซะ ประโยคนี้ใช้ is it is so beautiful อีกทีนึงนะทำไมด้านบนถึงไม่ต้องใช้ it เช่น it has high mountain ตรงเนี้ยทำไมไม่ต้องใช้ is ครับ เพราะมี has เป็นกริยาแล้วมี นะครับต่อ You should try to come here ตรงนี้ตัวเล็กหมดเลยนะ to come here คุณควรจะ ลองมาที่นี่ and ตัวเล็กนะ watch the mist ทุกอย่างตัวพิมพ์เล็กนะ slowly disappear และมองดูหมอกค่อยๆ จางหายไป and the sun rise และพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนอะไปดูตรงนี้มาครูไปดูย้อนไปดูสภาครับ เพื่อนเล่าว่า เนี่ยสภาเป็นภูเขาใช่ไหมเป็นภูเขาดังนั้นภูเขาที่เย็นด้วยมันต้องมีหมอกแน่เลยนะครับ แล้วเป็นทุ่งนาสวย เป็นภูเขาที่เย็น เพื่อนก็เลยแน่นอนครับ เพื่อนก็รู้เลยว่ามันต้องมีหมอกแน่เพื่อนก็เลยเล่าครับเล่าไปอวดครับกูชอบมากของคนนี้ครูขอครูให้คะแนนพิเศษเลยสำหรับคนนี้นะครับเพื่อนสามารถจินตนาการเพิ่มขึ้นไปอีกว่าเพื่อนอยู่ในภูเขานะครับ สภาเป็นภูเขานี่มันต้องมีหมอกแน่เลยต้องมีแน่เลยเพื่อนเลยเล่าครับว่ามันมีภูเขาสูงนะครับ และ ตอนที่หมอกอ่ะมันปรากฏขึ้นมันสวยมากนะครับใส่จุด full stop คุณควรจะลองมาที่นี่ แล้วมองไปที่หมอก slowly disappear คือค่อยๆจางหายช้าๆแล้วพระอาทิตย์และดูพระอาทิตย์ขึ้น ครูชอบ เพื่อนจินตนาการขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งจากแวดล้อมที่ได้ในโบชัวอันนี้ให้คะแนนเพิ่มนะ excellence ไปเลยนะครับ X โทษที excellence ยอดเยี่ยมนะครับ ใครไม่รู้นะครับได้คะแนนเพิ่มแต่ต้องถ้าปรับมาครูจะให้เพิ่มอีกนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเนี่ยนะครับ แล้วก็ปรับเติม is อะไรนิดหน่อยนะครับ ต่อ มาดูเพื่อนคนต่อมาครับ เขาเล่ายังไงครับเขาโม้ยังไง เพราะครูบอกว่าโม้อย่างน้อย3ประโยค เพื่อนคนนี้ก็เข้าแก๊ป3ประโยคพอดีงั้นครูขอชื่นชมว่าอันนี้ได้แน่นอน เพื่อนทัก Hi มินตัวพิมพ์ใหญ่นะ สวัสดีมิน I'm on holiday in Hoi An อย่างแรกจบ ฉัน ใช้วันหยุดในฮอยอัน ฉันมาเที่ยววันหยุดอยู่ I'm on holiday holiday แปลว่าวันหยุด ฉันมาเที่ยววันหยุดในฮอยอัน I'm going to rent a bike ตรงนี้ถูกแน่นอนครับ เพราะในฮอยอันมีให้เช่าจักรยานถูกไหม I'm going to the old port town ฉันกำลังจะไปที่ เมืองเก่า เมืองท่าเรือเก่านะครับคำว่า going to ตรงนี้น่าสนใจนะ am going to going เฉยๆอ่ะมันแปลว่า ถ้าคำว่า go เฉยๆมันแปลว่าไป ถ้า going แปลว่ากำลังไปใช่ไหมตรงนี้ก็แปลว่าฉันกำลังจะไปเช่าจักรยาน และฉันก็กำลังจะไปเที่ยวเมืองเก่า อันนี้ถูกนะครับ จบเลยนะครับกำลังจะไปไปไหน ไปเช่าจักรยานกำลังจะไปไปไหน ไปเที่ยวที่เมืองเก่า โอเคนะ ถูกนะครับ อันนี้ไม่ต้องแก้ไขเลยเลยนะครับเต็มไปเลย ต่อ นี่สุดท้ายแล้วกันนะครับ ของวันนี้นะครับ Hi พิมพ์ สวัสดีพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะ I'm on holiday เพื่อนเขียนฉันกำลังฉันนะครับ มาเที่ยววันหยุด I'm on holiday in Vietnam อยู่ในเวียดนามแหละ I have been ถ้าคำว่า I have never been แปลว่าไม่เคยไป ถ้าเกิดเธอตัดคำว่า never เหลือแค่ I have been ออก มันจะแปลว่าฉันเคยไปเพื่อนใช้คำว่าฉันนะครับ เคยไปอยู่ to popular attraction ฉันเคยไปนี่มาแล้วแหละ คือฉันไปมาแล้วอะนะครับ attraction แปลว่าแหล่งท่องเที่ยว ฉันไปแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมาละ สรุป have been been นะครับ มันเป็น verb ช่อง 3 ของ is am are ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ ตรงนี้นะครับ ถ้าแปลตรงตัวแปลว่า ฉันเคยไปอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมาละ include รวมถึงฮอยอัน แล้วเพื่อนก็บรรยายเลย ที่ซึ่งเป็นมรดกโลก World Heritage Site แปลว่ามรดกโลกนะครับ ของ UNESCO I rented ตรงนี้เพื่อนใช้กริยาช่อง2ครับ แสดงว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์อดีตปัจจุบันหรืออนาคตกวิสลาอยู่ไหมครับกวิสลาบุคคลสูญหาย อยู่ทักมาด้วยนะ message เข้ามานะครับกวิสหาไม่เจอกวิสลานะครับจะอยู่ทักมาครับต่อมาชดาอยู่กลับมายังครับอ๋อไม่บักใช่ไหมโอเค พิมพ์มาก็ได้กวิสลากวิสลาครับ เพื่อนใช้กริยาช่อง2เนี่ยแสดงว่าเหตุการณ์ I rented เนี่ยเหตุการณ์ I rented a bicycle ตรงเนี้ยเป็นเวลาอดีตปัจจุบันหรืออนาคตครับกวิสลาไม่ใช่กี่อดีตกวิสลารับไป1คะแนน รับไป1ชื่นชมโอเคเยี่ยมเป็นอดีตครับเพราะเพื่อนใช้เกียร์ช่อง2นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ เวลาเราต้องการเล่าโม้อวดเพื่อนถ้าเราทำไปแล้วอะเราสามารถเขียนเล่าเป็นกริยาช่อง2ได้นะฉันนะครับก็ไปเช่าจักรยานครับ เพื่อไปเที่ยวนะครับ เมืองเก่า เยี่ยมคนนี้ยอดเยี่ยมนะครับ และ it is also famous for its tailors too และมันก็มีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้าด้วยนะครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม I went trekking เพื่อนก็ใช้เกียร์ช่อง2ต่อแสดงว่าไปมาแล้วแล้วค่อยมาโม้นะครับแล้วฉันก็ไปเดินเดินเขาครับ ตรงนี้พิมพ์น่าจะพิมพ์ผิดใช่ไหม I น่าจะพิมพ์ไปว่า in ใช่ไหม I went trekking in Sapa และฉันก็ไปเดินเขาในสปานะครับ The place นี่เขาเพื่อนก็อธิบายเพิ่มครับ The place that has a cool climate สถานที่นะครับ ตรงนี้น่าจะใส่คอมมานะครับสักหน่อยนะครับ เวลาต้องการขยายความนะครับ ใส่คอมมานะครับ แล้วค่อย the place that has a cool climate สถานที่ที่ซึ่งมีอากาศเย็นและสวยงาม beautiful rice terrace และมีทุ่งนาที่สวยงาม I also went to scuba diving at Halong Bay. I wanted you come with me. See you soon ตันซินีโอเค ตรงนี้นะครับ เต็มไปเลย excellent ให้คะแนนพิเศษไปด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมนะครับ เก่งมาก ทีนี้นักเรียนได้ไอเดียแล้วใช่ไหมสรุปเขาให้เธอ imagine ครับ จินตนาการครับ จากตัวอย่างเพื่อนที่เจ๋งๆนะครับ หลายคนนะครับ เขาให้เธอจินตนาการครับว่าเธออยู่ในสถานที่นี้นะครับสามสถานที่นี้ คือ1ฮอยอัน2สปาและ3อ่าวฮาลอง ซึ่งเธอสามารถเอาข้อมูลจากโบชัวตรงนี้ได้นะครับ อยู่ในหน้า 52 ของเธอ ถ้าเกิดเธอไม่มีหนังสือทำหรือทำหายทำไง ให้เธอไปดูในบทเรียนของ week ที่1นะครับ มีโพสต์อยู่ ซึ่งเดี๋ยวครูจะเอาลิงก์รวม week ไปให้เธอเรียกรวมบทเรียนไปให้เธอ เธอสามารถเข้าไปดูได้ตลอดเวลา ทีนี้เธอสามารถเล่าครับ ถ้าเกิดเธอเล่าถึงสิ่งที่มีในปัจจุบัน เธอเขียนเป็นกริยาช่องหนึ่ง ถ้าเกิดเธอต้องการเล่าถึงสิ่งที่มีในอดีต หรือทำไปแล้วอะแบบที่เพื่อนคนเมื่อกี้นะครับ พิมพ์ต่อมาเธอใช้กริยาช่องสองแค่นั้นเองนะครับ แล้วเล่าโม้มา โม้มา โม้มา โอเคนะครับ สามารถใช้ Google Translation ช่วยได้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่คล่อง แล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงคือกริยาช่องหนึ่งขึ้นอยู่กับประธานนะครับ ว่าเอกพจน์เติม s ไม่ใช่เอกพจน์ไม่ต้องเติมเนี่ย โอเค ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวครูกดปุ่มเช็คชื่ออีกทีหนึ่งสุดท้าย ถ้าใครสงสัยใดๆก็ตาม เธอสามารถหลังไมค์มาหาครูได้นะครับ ทางไลน์นะครับ ทางไลน์หลังไมค์มาถามได้ โดยเอาตั้งคำถามให้มัน เอาแบบที่งงเป็นจุดๆไปนะครับ ถ้าคำถามกว้างเกินเดี๋ยวครูค่อยๆจี้ถามเป็นจุดๆนะครับ เพื่อได้ช่วยได้ถูกต้อง เอาละทีนี้คลาสนี้นะครับ ครูจะมีเดี๋ยวครูจะมีแบบสอบถาม เดี๋ยวครูจะโพสต์ลิงก์บทเรียนของวันนี้สัปดาห์นี้ที่4เนี่ย แล้วก็ในบทเรียนสัปดาห์ที่4เนี่ยไม่มีอะไรเลย เพราะเดี๋ยวครูจะเอาวิดีโอเนี่ยไปอัพโหลดแล้วก็ขึ้นไปในบทเรียนสัปดาห์ที่4แต่ด้านเดี๋ยวครูโพสต์ลิงก์ไปเพื่ออะไร เธอเลื่อนลงมาด้านล่างครับ เธอเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วนะครับ เธอจะเห็นแบบฝึกหัดครับ ไม่ใช่แบบสอบถามว่าเธอได้เรียนอะไรบ้าง เธอก็เขียนตามความคิดเห็นเลย ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เธอได้รับรู้เรื่องอะไรบ้างวันนี้พิมพ์เข้าไป แล้วก่อนจะทำแบบคำถามนะครับ ถ้าใครไม่เข้าคลาสนี้ เธอจะต้องไปดูย้อนหลังก่อน เพราะเดี๋ยวครูจะให้โค้ดรหัส ครูลืมบอกจริงๆครูจะบอกระหว่างสอน ครูลืม ครูบอกตอนท้ายคาบแล้วกัน แต่เดี๋ยวคลาสอื่นนะครับ ครูจะบอกระหว่างสอน อ่ะ คลาสนี้นะครับ ให้เธอ เดี๋ยวมันจะมีคำถามหนึ่งอ่ะ ให้เลือกเป็นรหัสลับอ่ะ รหัสลับของคลาสนี้นะครับ ก็ไม่ลับแล้วแหละนะครับ คลาสนี้นะครับ 2611 มันจะมีรหัสอยู่ให้เธอเลือก เธอต้องเลือกข้อ 2611 เธอจะไปตอบแบบสอบถามได้ ถ้าเกิดเธอเลือกข้ออื่น มันจะตีกลับจนกว่าเธอจะเลือกถูก รหัสลับคลาสนี้คือ 2611 นะครับ เธอไปเลือกรหัสให้ถูก แล้วเธอจะตอบแบบสอบถามได้ แล้วเธอจะมีคะแนนเพิ่มเข้าไปในคลาสนี้ แล้วคลาสนี้ไม่มีการบ้านอย่างอื่นนะ เพราะอะไร เพราะครูจะให้เธอกลับไปปรับปรุงงานของสัปดาห์ที่ 3 ให้มันเป๊ะขึ้น ได้คะแนนเยอะขึ้น ให้มันสวยขึ้น ใครไม่ปรับปรุงก็ได้ แต่คนที่ถูกขึ้นตัว R เดี๋ยวครูจะแชร์ลิงก์นี้ไปด้วย ใครถูกขึ้นตัว R นะครับ ในลิงก์งานเนี่ย เธอต้องปรับปรุงนะครับ ไม่ปรับปรุงไม่ได้นะ เนี่ยนะครับ ใครขึ้นตัว R ไปปรับปรุงนะ วันนี้ครับครูก็ขอจบคลาสเพียงแค่นี้เดี๋ยวอย่าลืมไปดูลิงก์ในกลุ่มนะครับ วันนี้ครับแค่นี้ครับ สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครออกช้าถือว่าไม่อยู่หนังไม่อยู่หน้าจอนะ
สวัสดีค่ะ ครับคุณครูสวัสดีครับครูสวัสดีค่ะ
ครับ โอเคจบ โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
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 ครับ
ครับออมสิน
ครูให้ทำงานอะไรบ้างครับ
ให้ทำงานอะไรบ้าง งานครูเนี่ยมันจะมีอยู่ในแต่ละบทเรียน ซึ่งของวันนี้มันไม่มีงานวันนี้มันจะเป็นแบบสอบถาม เธอแค่พิมพ์ว่าเธอได้เรียนเรื่องอะไรไปบ้างแค่นั้นเองนะครับ ส่วนงานเก่าๆมีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะรวมลิงก์บทเรียนไว้ให้ แล้วโพสต์ลิงก์รวมบทเรียนเนี่ย แล้วงานอยู่ในบทเรียนนะ แล้วครูจะโพสต์ลิงก์รวมบทเรียนเนี่ยไปในกลุ่มไลน์ออมสินสามารถติดตามงานได้ในกลุ่มไลน์ได้เลยนะ
ครับผม
โอเค สุชีรพรอยู่ไหมครับ ไม่อยู่นะ หายนะ สลันพรอยู่ไหมครับ ไม่อยู่นะ หายนะ ขอบันทึกไว้นะ สุชิลาพร อยู่ไหมอยู่ไหมสุชิลาพรทำไมเสียพิมพ์ข้อความขึ้นมาด่วนเลย ไม่อยู่นะสลันพรอยู่ไหมครับ ไม่อยู่นะสลันพรหายวันนี้แค่นี้ครับ ส่วนออมสินอยู่แน่นอน เดี๋ยวผมไปโพสต์ลิงก์ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ